ไม่ตายเลย
ถ้ายิงมุมนี้คือพวกมึงตายหมดเลยอะ
เฮ้ยกูสั่งกระสุนนะเตอร์
เอ้ยได้เพื่อนเดี๋ยวกูจะเป็นมือฉมัง
สองเม็ด
มึงสั่งลูกซองมาเพิ่มเลยเยอะ
ลูกซองเอง
สอง สองเม็ดพอ
ไม่เอาไม่เอา มีแค่กูคนเดียวพอแล้วแต่
พอเจอทหารเถอะเอาจริงถ้างั้น อยากเจอทหารไหม
เอาอะไรอ่ะ
เรา Secret Lab
เอาอะไร อ่ะ โอ้ย SCP ไอ้สัตว์
SCP
โอ้แย่แล้ว
ตอนนี้ 700เลยนะเว้ยไอ้เหี้ย
แล้วมันเข้าทางไหนอ่ะเปิดมามึงเจอแมนติคอร์เล่นมาไปทางนู่นน่ะ <laughs> สั่งกระสุนไปไหนอ่ะสั่งกระสุนยัง
ทางไหนวะ
สั่งแล้ว ทางนี้ทางนี้
ไม่รู้อ่ะ
ไม่มีใครมีไฟฉายเหรอ
ก็ไฟฉายอีกมาหน่อย
แจกอาวุธ
มีไฟฉายมาหน่อยดีเฮ้ย กูถือก็ได้
ไม่ใช่ทางนี้เหรอวะ วัดแล้วไม่ขึ้นว่าเมนโอ้โห
อ๋อ SCP บ้านไหนเป็นอย่างงี้วะ
ห้องไฟเฉยๆ What the ลองเข้าไปเช็คดิห้องไฟเฉยจริงหรือเปล่า
เออเดี๋ยวเช็คแน่เลย เฮ้ยเจอของ
อุ้ยห้องใหญ่
แตงกวาดอง
ดึงเลยไหม
เฮ้ยโอ้โหทองของเต็มหมดเลย
อุ้ยไฟสต็อปอือหือ
แต่เตอร์มีปืนนะไหม
อุ้ยสามคนรุมตีก็ตายแล้วแป๊บเดียวอะ
ไปออกไฟสิไปเอาของมาเก็บ
เออเอาของกลับไปวางดีกว่า
อย่าหวังปืนดูมกายคนนี้นะ
เรามาดูว่านี่ไฟสิทธิ์ของจริงหรือเปล่า
สัตว์อย่าหาทำ
ไอ้ข้างล่างอะของจริงอันนี้ของปลอม ไอ้ของ
เอาของกูเต็มมือเลยเหี้ย
ถ้าเดินมึงโคตรเกเลยถ้าเดินดูไกลไม่อย่างเกเลยที่ห้องใหญ่ห้องใหญ่ ก็เดินดู
ของหมด ของหมดอ่ะ ถืออันนี้หน่อยทองเลยถือเล็กหน่อย
สารเคมีกัมมันตรังสี
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเออไล่ไม่มีไม่มีไม่มีเปิดประตูไม่ได้
ตัน เฮ้ยมันล็อกมันล็อก เข้าไปข้างล่างแทนว่ะ
เออมึงยิงเลยมึงยิงเลยเถอะ
เอาตายแล้วเตอร์
เอาตายไอ้เหี้ยตายเลย
<laughs> ฟาดทะลุ
มึง
ฟาดทะลุได้ด้วย เลเตอร์ค้นของไปเลย
ยิงยุปปี้ทิ้งไปแล้ว
ค้นสารเคมีพิษกลับเลย ทำเบคเคนหักคอลุงไกลเลย
ไอ้เหี้ยมันหักไม่ได้หรอกระดับนี้เดี๋ยวกูกอได้คิวคืนเลย เอ้า
สวัสดีครับ
เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูยิงปิวอีกหรอกไอ้เหี้ยนี่
<laughs>
ตกใจหมดเลยไอ้สัตว์ถือปืนไม่อยู่ กลับทางไหนวะ
นี่ไง
ต้องไปทางเข้าหลักไหมมันมีหมาข้างในอ่ะ
ไอสัตว์
อุ้ยทองว่ะ คุ้มแล้วคุ้มแล้วด่านนี้ อู้ของเต็มเลย
พอไม่พอ
ที่ของเต็มพื้น
เมื่อของชิ้นเล็กไปเดี๋ยวกูเอาชิ้นใหญ่ไป
เชี่ย
เฮ้ย หมา
อะไร
กลับหมา
เข้ามา
เอาเชี่ย
เดี๋ยวกูจะยิงซองเพื่อน
ไม่แม่ง
อะไรเลยแขวนพ่อ
เดี๋ยวนะ
เนี่ย
ดูกายโดนฆ่า เย็ดแม่
หมา
หมามันเดินเข้ามาทำไมวะ
หมามันสไลด์มาหากูเลยเหี้ย เตอร์มึงหมามันถ้าหมามันตะคุบไปแต่มันกระโดดค้างมาแล้วมันก็ลอยมาหากูเหี้ย
กูก็โดนเหมือนกันมันจะแบบอะไรสไลด์มาเรื่อยๆแล้วก็แข้งไปเลย
ดื่มกายกับม็อบโดนกระทืบไปแล้วเหี้ย
ดูกายโดนหมาเด็ก
สองนัดไม่ตายโคตรเหี้ยเลย ศพน้อยๆนอนอยู่
โหหมามันออกมาแล้ว
พี่จะรู้เองนางโง่
ยึดแม่มันคิดยังไงถึงเดินเข้าไปวะ
น่าใช่ไหม มันได้ยินเสียงอะไร ตันเดินมาตัน
มันไม่ได้ยินเสียงมันเดินมามันตั้งไกลเลยอ่ะ
เดินมามันจะเจอหมาพอดี
ใช่ หมามันออกมายังล่ะไม่ใช่มันเปลี่ยนทิศทางเดินแล้ว
มันอยู่นะมันอยู่ข้างอยู่
กูอยากรู้ว่าถ้าไททันไล่อะมันจะไททันมันจะไล่มาไงวะนี่ไงไอ้ตันต้องชิดๆอ่ะ
ไป
ไอ้ตันต้องชิดๆอ่ะ
ตายแล้วตายแล้วไม่มีทางรอดตรงนี้ไม่รอดยังไงก็ไม่รอดเลย
อันนี้ตายไอ้นี่ตายจริง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เหี้ยไอ้ด่านนี้มึงอย่ามาอีกเลยแม่งโคตรยากเลยสัส กูจะไม่มาทางไฟได้ อะไรวะเนี่ย
อะไรอะกูยังไม่ส่งเสียงเลยอ่ะ
เดินชนมันก็ตายได้เพื่อน
เดินชนกูไม่เคยตายเลยเฮียกูเดินชนมาตั้งหลายครั้ง
ไม่รู้ดิ
อันแน่ฮัน
ไอ้
แต่
แน่ไม่รอดเลย
มันมีรอบ ไอ้ตาเลยตาลมอย่างนี้แหละว่าตายยังยกตี
รอดว่ะรอด
อะไรวะของอย่างเยอะแต่โดนหมาเฝ้าแล้วคนถือลูกซองก็ตายโง่อีก
งูเฮียยิงไม่ตายเลยซ้ำไอ้เฮีย
นี่ กูโดนหมาสไลด์คาบตาย
ไอ้เหี้ย
เย็ดแม่ยิงหมาคุยเลยถึงชิบหายเลยกูกำลังเปลี่ยนกระสุนเลยยังโดนแดกเลย
อ๋อเปลี่ยนกระสุนมันมีเสียงเว้ย
มึงเชื่อไหมว่าไอ้ตันจะไม่กู้ของไอ้ตันจะไปเลย
เออ
มึงเชื่อไหม
โดนที่
กระโดดได้นี่กระโดดได้
ดูโคตรแกยิ่งหมาแคมป์ไปเลย มันจะเอาศพพวกเรากลับมาอยู่
เฮ้ยเกงในหล่นในเกงในโผล่มึงดูดิมึงดูข้างหน้าไอ้ตันดิตอนไอ้ตันนั่งไอ้เกงในโผล่แบบ
ไอ้เหี้ยไม่กูของจริงว่ะ
ไปแล้ว
ลูกซองเต็มเลยนะ700อ่ะ
เออลูกซองแล้วเลย
เออเหี้ยจะได้ไปยิงไอ้อาต่อ
เคยไอ้แค่เอาใครกลับมา
มึงดูตอนมานั่งอ่ะกางเกงในโผล่มึงดูดีๆนะ
ไปกู้ของว่ะ
หมา นี่ไงหมาแม่งเฝ้าโคตรเหี้ยมึงดูดิ
ไม่ตันถ้าตันแอบมุมนี้ตันน่าจะรอด
นี่ไง ไพลอตคอมพิวเตอร์มัน 12 นาฬิกาแล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ยของอย่างเยอะ
เออกูอยู่นี่เฮีย
ดูดูดู ตูตูตู
ดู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 
เฮ้ย
ตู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 ดูตู
ดู
อุ้ยนั่งเข้าหลัก ทำไมมันไม่เหมือน ATV ที่กูเคยเล่นเลยวะ อะไรวะ
รู้ดีหาพ่อมึงไงเหี้ย
แม่มึงเหรอไอ้สัตว์
ไปทางหนีไฟไป
ในทางในทางจริง
เนี่ย
นั่นเหรอ
น่าทางตรงมั้ง
อ่า มึงแน่ใจไหม
หมายความว่ายังไงวะ
เตอร์โดนแดกแล้วอา เตอร์โดนแดกตรงทางเดินแล้ว พวกกูไปทางหลักดีกว่า ไปอาคนของเลย ไม่ส่งให้วาร์ปก็ได้ ไอ้เหี้ย
เอามาเจอคน
นี่คุณหนัก113โล เอาคนของช่วยกูทีสลับความไม่ถือหน่อย
ฮะ
กูหนักเกินไป
กูว่ากูมีเต็มมือแล้ว
เออวางของดิวางของดิ หนึ่ง เออต้องไปถือกันนั้นไป
ขายพอครบโควต้านะเว้ย
ไม่เอาไป40
กระโดดได้สิ
Jeepers!
แตกกันยกตีเลยไอ้เหี้ย ได้ไปกี่บาทเนี่ยวะเนี่ย
โคตรอนาถ
เป็นด่านที่เปรตหมามากมึงเปลี่ยนด่านดิ
หมากัดมั่วหมากัดมั่วดาวเปลี่ยนด่านในสัตว์700ไอ้เหี้ย
เอ้ามันตายหมาได้ไงวะ
ไอ้เหี้ย
ลงมาแล้วก็ไปให้สุด
ดาวคุย
เหี้ยเดี๋ยวมาเจอศพข้างนอกสองศพ
ได้ 400เอง